อ่ะฝากแชร์กันด้วยนะครับ
ฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์
ฝากแชร์กันด้วยนะฮะ
ไหนล่ะ
ฝากไปเลยครับ
ผมมี
ไหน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 เปิดแล้วก็
บูมเข้าไปฝากก่อนเลยทักทายก่อน
ไม่เป็นดังฝัน
อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่า
โย่
เด้อ
ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าอยู่ยังกับ
เด้อ เด้อ เฮ้อ
เฮ้ยคุณอย่าร้องเพลงพวกผม
ศรัทธา
เออ
คำดูถูก
สิครับ
คุณร้องเบาๆสิครับ
เก็บมาเป็นเชื้อไฟผลัก
เด้อ
ดนตรีห้ามเล่นให้ดิครับดนตรีห้ามเล่นให้ดิครับ
ดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตน
ขอสดๆครับ นะฮะฟังกูบ้างดิฟังกูบ้าง
ฝากไลค์
รอพวกกูก่อน
เรา
ฝาก
มึงไปเป็น
แข่งกันเลย
ฝากฝากไลค์ฝากไลค์
หมื่นแล้ว
เราแข่งกันเลยพี่นุ้ย
ฝากแชร์
ห้ามเดินมานี่
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับใครบ้างเนี่ย
ของใครของมัน
ได้ได้
และตอนนี้นะครับผม
ครับผม
หกพันสี่ร้อย แล้วนะฮะ
ฮะแปดพันห้า
เฉียบขาด
ตอนนี้ แปดพันห้าร้อย ครับ
โอ้โห
หกพันสี่แปดพันห้า
พ่อปล่อยที่เด็ดด่าคนดูหน่อย
ช่วยแชร์หน่อยนะครับถ้าใครไม่แชร์กูด่านะไอ้สัส
โอ้ย
โอ้โห
แชร์เลยครับโอ้โหเก้าเลย
เก้าพันครับ
เอาเข้าไปเซมาดูกันเลย
โอ้โห
เลย
รออะไรกันอยู่ล่ะไอ้หน้าหมี มาไม่ใช่ลุงโทนี่
เอา
ฝากทุกคนกดไลค์กด
แชร์
ฝากทุกคนกดไลค์กด
แชร์
ฝากคนกดไลค์กด
แชร์
เพราะพวกเราขบวนการโจ๊ก
เกอร์
ขบวนการโจ๊ก
เกอร์
มีนะ
คอม
มีพี่
แจ็ค
แจ๊ด
มีพี่
บอล
บอล
ฝากทุกคนกด
แชร์
ฝากทุกคนกด
แชร์ แชร์
ฝากทุกคนกด
แชร์
อ่า
เอ้
เก้าพันแปดครับ
เอ
ไม่เป็นอย่างฝัน
อ
อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่รัก
เอางี้ดีกว่าจัดไปหนึ่งตับเลย
อ่า
อ่า
พ่อเคยเป็นมกทายกไหม
ได้
มกทายกต้องมีสมาธินะ
ครับผม ได้
อ่าเชิญชวนเลย
ไม่น่าเชื่อนะฮะจากยอดไลค์นะฮะ
กราบเรียนสถาน
อ่า
พี่หนุ่ย
อ่า
ร้องเพลงมาตอนนี้เหลือสามพันแล้วครับผม
กราบเรียนท่านสาธารณชนทั้งหลาย
อ้าวคนหนึ่งเข้าเลยคนหนึ่งเข้าเลย
ท่านที่ใจบุญสุนทานนะครับ
สมาธิดีนะ
มาช่วยกันทำบุญทางนี้ครับใครทำบุญเหมือนได้ขึ้นสวรรค์
หิวไหมครับ
หิวจ้า
ฮ่าสมาธิดีๆดิ
ไปพูดที่อื่นดิ มาครับเรียนเชิญครับมาทำบุญครับ
ง้อโรงเรียนครับง้อโรงเรียน
มาช่วยกันทำบุญครับทำบุญแล้วเหมือนได้ขึ้นสวรรค์นะครับ
ง้อโรงเรียนครับง้อโรงเรียน
กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ง้อโรงเรียนของเราลูกใหญ่ขนดก
ครับ
ง้อโรงเรียนของเราลูกใหญ่ขนดก
ครับ ลูกนิดเราไม่มีขนครับ
ฮ่า
ผมอาจจะคนระยอง
เฮ้ย
เฮ้ยไป
นะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ฝั่งนู้น
ดูไม่ได้
ไปฝั่งนู้น
โอ้ยโอ้นี่สิบสิบเอ็ด
สิบ สิบเอ็ดเท่าไหร่
หมื่นกว่าคน
แปดเค
หมื่นกว่าคน
หมื่นกว่า
เขากำลังทำอะไรกัน
ใช่แปดเค
แปดเคอ่ะ แปดเคก็ถูก
ใช่ป่ะ
เจ็ดพันเก้า
เมื่อสิบสิบสอง
เอา ไปเลยสิบสองเค
สิบสองเคแล้ว
เชิญพี่น้องเชิญพี่น้องเรื่องทำบุญวัดเรา
กราบเรียนเชิญครับมาช่วยกันทำบุญมาช่วยแชร์ครับวัดเราครับ
ง้อโรงเรียนครับง้อโรงเรียน
คอมเมนต์มา
เพิ่งเกิดการครับ
ง้อโรงเรียนสามโลสิบ
นโมหน่อย
ครับมาครับมาช่วยทำบุญครับ
ง้อโรงเรียนของเราสามโลสิบ
ลูกนิมิตเราสิบโลสามแน่ไอ้ตัดขายตัดหน้าแม่งเลยนี่ครับมาครับ
สมาธิดีๆ
มาเลยครับ ครับผม
สัง
กราบมาเลยครับครับครับ กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ถึงตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดยมจากใกล้ๆละไกลบิณฑบาตในมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไม่สะใจโอ้โห
เข้ามาเลยครับมาช่วยทำบุญครับครับครับ เข้ามา มาช่วยกันเข้ามาครับ มาช่วยกันนะโมครับนะโมนะโมมีมอเตอร์ไซค์ครับไอ้สัตว์มาที่อื่นเลย
อ้าวจัดไปแล้วจัดไปแล้ว
สมาธิดีๆดิ
โอ้เจ็ดเคแล้ว
มดแดงมดแดงมดแดงขอมดแดงมา
มดแดง
เฮ้ย
แข้งเกาะขา
แปดเค
เตี้ยเกาะผ้า
สิบสองหมื่นสองกว่า
ตุ้งแจงตุ้งแจง
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่อะไรแชร์ครับ
สองบาทสองกว่าฝากกดแชร์หัว
ฝากกดแชร์ด้วยครับ
ตุ้งแจง
ครับมาครับฝากกดแชร์
ฝากกดมดแดงด้วย
ตุ้งแจงตุ้งแจง
ฝากกดตุ้งแข่งตุ้งแข่งด้วยไอ้เหี้ยบ้าเปล่า
มีสมาธิเลยดิ
โอ้ยไปที่อื่นดิ
ใครคนดูน้อยโดนทำโทษนะฮะ
เออก็แล้วแต่ดิพูดไปดิพูดไป
อ่า
มามากดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวัดของเราครับมาช่วยทำบุญครับกำลังเปิดการไลฟ์สดที่วัดครับมาทางนี้เลยครับมาช่วยปิดทอง
หิวไหมครับ
หิวจ้า
อย่าไปข้ามกันสิ
ของผม
มาหิวอะไรตรงนี้มามามาไม่อ่ะ
ถ้าหิวมาทางนี้เลย
มาเลยครับมาช่วยกันทางนี้นะครับมาปิดทองฝังลูกนี้ครับมาเลยครับ
เอาละครับปาโป่งครับปาโป่ง
มาเลยครับ มา มาทางนี้เลยครับ
รับลูกดอกรับลูกดอก
ครับผม รับลูกดอกเลยครับเราจะให้ลูกโป่งสิบลูกไอ้เหี้ย
เท่าไหร่แล้วตอนนี้
อ่า อ่าเงาะโรงเรียนของเรา
แปะหกเท่าไหร่ลูก
โอ้ตายแล้ว
เชิญเลยครับชิงช้าสวรรค์ของเราหมุนติ้วติ้วติ้ว
บูม อ่านของ
มาครับมาช่วยกันปิดทองฝังลูกนี้ตอนนี้ครับ
ชิงช้าสวรรค์ของเราหมุนติ้วติ้วติ้ว
มาทางนี้ครับมาปิดทองฝังลูกนิมิตครับเชิญครับ
ชิงช้าสวรรค์ของเราหมุนติ้วติ้วติ้ว
ครับตอนนี้ลูกนิมิตของเราหมุนติ้วติ้วติ้วลอยขึ้นเลย
ไม่ต้องดูแล้วเอาดูมุกจากโน้นก่อน
อย่ามาเอาดิอย่ามาอย่ามามั่วอะไรดิ
โอ้โห
ไอ้หนูขายของลูก
ติดได้
มาแล้วตอนนี้นะครับผมรถไต่ถังเปิงเรืองเดชมาแล้วครับตอนนี้เปิงเรืองเดชนะครับลงสนามไปแล้วนะครับผมลงสนามไปแล้วนะครับทุกคนเฮฮานะครับผม
เข้ามาครับ มาทางนี้เลยครับมาช่วยกันปิดทองฝังลูกนี้ครับ ธูปอยู่ด้านซ้าย เทียนอยู่ด้านขวาครับ
ติดมอเตอร์ไซค์ไปแล้วครับ
ทำบุญแล้วเหมือนได้ขึ้นจน
เงี้ยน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 
อ้าวเงี้ยกลับบ้านไปก่อนที่ครับ
สตาร์ทแล้วครับ
ข้ามมานี้เลยครับปิดทองเลยครับ มานี้ครับ มาปิดทองนี่ครับมา
เอ๊ะ
มาเลยครับ มาครับมาช่วยปิดทองผมเลยนะครับมาทางนี้เลยครับ มาทางนี้เลยครับโอ้ no no ปิดทองนะครับโอ้ใครก็ได้จับกูสึกที
จะให้จับศึกซะแล้วห้านาที
เร็วๆใกล้แล้ว ตอนนี้
เอาต่อไปดูละครใบมิสเตอร์บีนครับผม
อ่า อ่าละครใบตัวบิน
มิสเตอร์บิน
คุณไล่ของคุณไป
เฮ้ยไม่เกี่ยวของผมก็อยู่ฝั่งนี้ไงมัน
คุณไล่ คุณก็มีมิสเตอร์บีนเหรอ
มันก็ติดฮะผมมีมิสเตอร์บิน
มาเลยแข่งกันเลย
เล่นหน้ามิสเตอร์บินปั๊มใส่หน้า
มิสเตอร์บีน
ฮะ
มิสเตอร์บิน
มิสเตอร์บีนนะครับดูที่ว่ามิสเตอร์บีนใครคนดูเยอะกว่ากันนะฮะ
แต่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 
อ่า
แต่แต่แต่
อ่า
แต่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 
นี่ หมื่นกว่าเคโอ้ย
แต่ดีกว่าบูมเต้นดีกว่า
หมื่นกว่านะ
สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วเฮ้ยลงลงมาแล้วของเราลงมาแล้ว
ลงไงวะ
อ่าดูเต้นนะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ร้องเพลงนโมเจอกับแดนเซอร์สองคน
อ่านะโมนะโมนะโมตั้งนะโมแล้วโก้
เท่าไหร่
ของเขาเก้าเค
จริงๆตั้งนะโมแล้วโก้จริงๆแต่แต่พุ
ของเขาเก้าเค ของเราสิบเอ็ดเค
โอ้สบาย
ทโธธัมโม
อ่ะ ก็วันนี้นะฮะทุกท่านนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะฮะช่วยกันแชร์นะครับผมเพราะว่าน่ารักทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับนะฮะเรื่องจันทร์นะฮะคุณเต้ยกิตตินะฮะไทยรถแห่นะฮะผมรถผีหลอกนะฮะรถแห่รถแห่ไม่ใช่นั่นมันรถแห่คุณน่ารักทุกท่านเลยนะครับผมอ่าน่ารักกันกัน
ดูไปพร้อมๆกันเลยมุกทางนี้ฮะ
นะครับผมยี่สิบสี่พฤษภานะครับขอบคุณที่ฟังเพลงผมไปทางโน้น ที่ฟังเพลงผมนะฮะ
อาศัยดูไม่ได้ไงเรา
ห้าห้าห้า ทำเสียงดังมากนะครับผมในนี้ศัตรูเราฮาอย่างเดียว
สวัสดีคนสอนรามน้ำเพชรด้วยนะครับ
ทำเสียงมอไซค์เสียง
สวัสดีครับ
ร้องลิเกร้องลิเกสอนรามน้ำเพชรฟังหน่อย
มอไซค์
สวัสดีครับหญิงชาย
เต้งตุ้งเท่ง
คุณนาคุณนายมากันมาก
เท่งตุ้งเท่ง
แหวง
ตุ้งติ้งตุ้งเท่ง
โอเค
อืม
ติ้ง
ขอบักควายเลยฮะ
เท่งเท่ง
จัดลิเกพิจิตรเลยฮะอาจารย์
ติ้งตุ้งเท่ง
เมื่อเย็นแล้วฉันเห็นแล้วแม่ครัวแม่ครัวหัวแม่ครัวงานนี้ขับมาโยกมาดีแม่ครัวบ้านนี้นะหม้อใหญ่หม้อใหญ่
สวัสดีครับพ่อแม่ มาฟังกระแส ร้องสั่ง มาเล่นที่นี่ดีใจจังแต่ทำไมมันไกล
พอหม้อหุงข้าวแล้วเธอไม่รู้เบอร์ไม่รู้เบอร์อะไร พวกตลกตั้งงอกตั้งก็ต้องไม่รู้ว่ามองทำไม
ห้องส้วม พอไปถึงผมเดินไปเยี่ยว
มองข่าวบ้านเราก็มีบ้าน
ตุ้งเท่ง
นี้ใหญ่จริงแล้ว
ยุงกัด
มองข่าวบ้านเราเข้าไปนอก
กระเจียวปลายบวมแตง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 
อะไรแม่ครัวโอ้โห อาหาว่าตาตาตาอาหาโอ้โห
แตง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 
แดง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 
สวัสดี
มาร้องร้อง
ของมึงอยู่นี่เวน อยู่นี่
สวัสดีคุณสอนรามน้ำเพชรนะฮะ
สามนาที
ตอนนี้ไป สิบสองเค แล้วนะครับผม
สามนาทีต้องปล่อยทีเด็ดไมเคิลตึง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 
ครับผม
เค สิบเค
รุ่งตึงตึงเทงตึงรุ่งเทง
จะยี่สิบแล้ว
เต้งตึงอันนี้ดีกว่าไม่เอาอะไรนะ อยากดูเต้นกระตั้วแบบป่งโป้งอ้าว ตุ้งตุ้งตุ้งโถนโถนตุ้งโถนตุ้ง
มามาดูกระตั้วกันนะครับ
ตุ้งโถนโถนโถนตุ้ง
มาดูกระตั้วกัน
ตุ้งโถน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตุ้งโถนตุ้งตุ้ง
ฝั่งนี้ครับเราจะปล่อยเสือไปแทงกระตั้วนะครับไอ้ไม่ใช่เราจะปล่อยกระตั้วไปแทงเสือ เสือบอกปล่อยเสือไปแทงกระตั้ว
เสือไปแทงกระตั้ว
โถนตุ้งโถนตั้งตุ้งโถนโถนตุ้ง
มากับมากับเมีย
โถนโถนตุ้ง
มากับเมีย
โถนตุ้งโถน
เข้าไปแทงเสือเข้าไปแทงเสือเข้าไป มากับเมียเข้าไป
โถนตุ้งโถนตั้ง
เตรียมแทง
ตุ้งโถนตุ้งโถน ตุ้งโถนโถนโถนตุ้งโถนตุ้ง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 
แทงเข้าไป จับเสือมาจับเสือ
ตุ้งโถนโถนตุ้งโถน
เหลือสองนี่
ตุ้งโถน
เสือเหนื่อยครับเสือเหนื่อยเมื่อคืนเสือ